أشهد أن لا إله إلا الله.
ที่ท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลลอฮ์ตะอาลาฟะรยุชชะรีฟ ได้รับบัญชามาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งที่จะนำมาพูดนำมาเสนอในวันนี้ ก็คือสิ่งที่เราต้องมาทบทวน หลักยึดถือหลักความเชื่อถือของเรา ที่เป็นข้อผูกมัดทางจิตใจ ตามเงื่อนไขของศาสนาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือที่เรียกว่าเป็น รากฐานของความเชื่อ รากฐานของความเชื่อ ที่เรียกว่าเป็น อัลอะกออิด อะกีดะห์ ที่เป็นหลักใหญ่ ของเรานั้นก็คือที่วาญิบให้ทุกคนได้มีความอีมานนั้น ก็ได้แก่ คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ปรากฏ ในตอนท้ายของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ นั่นก็คือ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอามานัรรอซูลูบิลลาฮิ คือบรรดาคือรอซูลนั้น ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วัลมุมินูนและบรรดาผู้ศรัทธาด้วยก็เช่นเดียวกัน อามานัรรอซูลูบิมาอุนซิลาอิลัยฮิมิรร็อบบิฮิ วัลมุมินูน นั่นก็คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อมาลาอิกะห์ และศรัทธาต่อคัมภีร์ ที่เป็นคัมภีร์แห่งศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งหลาย เพราะบรรดาคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงแต่อัลกุรอานเล่มเดียว แต่หมายถึงคัมภีร์ทั้งหลายที่เป็นคัมภีร์ของอัลลอฮ์ที่บอกไว้ในอัลกุรอานนั่นคือคัมภีร์อินญีลคัมภีร์เตารอต คัมภีร์ซุฮุบ คัมภีร์ซาบูร ของนบีมูซาของนบีอีซาของนบีอิบรอฮีมและของนบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม นอกจากนั้นยังจะต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูลทั้งหมด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมา
นัดมีอะไรเนี่ยถ้าเป็นอะไร
จะเป็น และรวมไปถึงบรรดานบีทั้งหมด และบรรดาเอาซียาหรือบรรดาทายาทของบรรดารอซูลทั้งหลาย เพราะฉะนั้น สำหรับบรรดามุสลิมทุกคน สรุปแล้วก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องสวามิภักดิ์ศรัทธาเชื่อถือต่อเอกองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ผู้ทรง เป็นพระผู้ทรงเอกะผู้ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว พระผู้ทรงเป็นที่พึ่ง อัลฟารดุสซะมัด เป็นผู้ที่ ให้การพึ่งพิงกับสรรพสิ่งทั้งหลาย และจะต้องศรัทธาต่อความเป็นนบีของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม นี่คือหลักยึด และจะต้องศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ ศรัทธาต่อบรรดานบีทั้งหลายในยุคออกก่อน วะอัยยะฮตาริมุฮาและจำเป็นที่จะต้อง ให้เกียรติยกย่องต่อชะรีอะห์หรือบทบัญญัติของศาสนาของนบีแต่ก่อนๆถึงแม้ว่าจะได้ยกเลิกไปเสียแล้ว ในยุคสมัยของเราก็ตาม ในยุคสมัยของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตาม และยังจะต้องศรัทธาต่อบรรดาทายาทของท่านนบีมุฮัมมัดทั้ง12ในขณะเดียวกัน สำหรับมีบรรดามุสลิมทั้งหลายมีหน้าที่ ที่จะต้องเชื่อถือต่อ วะซียัตหรือคำสั่งเสียของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม และมีความวาญิบที่ต้องศรัทธาต่อทายาทคนที่12ตามคำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ทายาทคนที่12ได้แก่ท่านอิหม่ามที่12คืออิหม่าม มุฮัมมัดบินฮัสซันอัลมะฮดีอัจลตะอาลาฟะรอยะฮุชชะรีฟ นี่คืออิหม่ามแห่งยุคสมัยของเรา ท่านยังมีชีวิตอยู่ คือเราทุกคนจำเป็นจะต้องมีความอีมานว่า อิหม่ามมะฮดีกำลังได้รับริสกีอยู่ในทุกเมื่อเชื่อวัน ท่านมีชีวิต ไปจนกระทั่งถึงวันวันหนึ่ง และ ท่านจะยืนหยัดขึ้นมาโดยวิชาการของท่าน เช่นเดียวกับ การยืนหยัดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคสมัยก่อนที่เมืองมักกะฮ์ และเป็นหน้าที่ของบรรดามุสลิม อีกเช่นเดียวกัน ที่จะต้องให้การสวามิภักดิ์ ยอมรับท่านเป็น นาย เป็นผู้นำ เป็นผู้ที่ทุกคนจำเป็นจะต้องตออัตเคารพปฏิบัติเคารพเชื่อฟังและปฏิบัติตาม คำสั่งเสียคำสั่งสอนและคำสั่งบัญชาต่างๆของท่าน หน้าที่ของบรรดามุสลิมทุกคนผู้ศรัทธา จำเป็นที่สุดที่จะต้อง ตักดีมุฮูอะลันนัฟส์ คือหมายถึง ให้มีปฏิญญากับตัวเอง ว่าจะต้องมอบหมายให้แก่อิหม่ามมะฮดีเป็นเบื้องต้น ทั้งชีวิตของเขาและทรัพย์สินของเขาและลูกๆของเขา สิ่งที่หวงแหนสำหรับมนุษย์มีอยู่3ประการ ชีวิตทรัพย์สินและลูกๆ แต่อย่างไรเสียทั้ง3ประการนี้มุสลิมผู้ศรัทธาทุกคนจะต้อง ยกให้เป็นของอิหม่ามมะฮดี จะต้องน้อมนำเป็นของที่ ถวายให้กับอิหม่ามมะฮดีอัจลอตาลาฟะรุชะรีฟนี่คือหน้าที่ของบรรดาผู้ศรัทธาทุกคน และมีหน้าที่ที่จะต้องทำให้ เรื่องราวของอิหม่ามมะฮดี สูงส่งขึ้น ให้ได้มีการประกาศขึ้น คำพูดคำสอนหรือเรื่องราวของท่าน เกี่ยวกับการปรากฏ ซึ่งบัญชาของท่าน และการไปเป็นผู้การความอาธรรมที่ท่านได้รับ โดยตัวแทนของท่าน ที่ตัวแทนของท่านได้รับความอาธรรมก็ดี คำบัญชาต่างๆคำสั่งสอนต่างๆจากตัวแทนของท่านก็ดี เรื่องราวข้างไล่ของท่านก็ดีเป็นหน้าที่ของบรรดามุสลิมทุกคนที่จะต้องเชิดชูและทำให้ สูงส่งทำให้ปรากฏเด่นชัดขึ้นมา นี่คือสิ่งที่จะเป็นบารอกัตเรียกว่าเป็นหลักความเชื่อ โดยสรุปที่จะเอามากล่าวย่อๆในคุตบะห์แรกนี้ บารักัลลอฮุลีวะลากุม วะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาติอัจมะอีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัด อัลอิมมะวัลมะฮดียีนวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัด อัลอิมมะวัลมะฮดียีนวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลีมุฮัมมัด อัลอิมมะวัลมะฮดียีนวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ
Alhamdulillah Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin al a'immah wal mahdiyyin wa sallim tasliman katsira wala siyama Ali ibn Abi Talib al-Fatimatu Zahra sayyidatu nisa'il alamin wal al-Hasan wal Husain sayyidai syababi ahli jannah wa Ali ibn Husain wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Hujjah ibn al-Hasan salawatullah wa salamu alaihim ajma'in wa la siyama Sayyid Imam Ahmad al-Hasan al-Wasi wa Rasulu al-Imam al-Mahdi ajalla ta'ala fari syarif. ท่านอิหม่ามยาฟัรศอดิกอะลัยฮิสสลาม ครั้งหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ ในจดหมายของท่านที่ได้เขียนถึง บรรดาชีอะห์ของท่านในยุคสมัยของท่าน ความตอนหนึ่งท่านได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะอะตัมมะละกุมมาอาตากุมมินัลค็อยร ว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทำให้ สิ่งที่ดีงามที่สุดสำหรับท่านทั้งหลายนั้นสมบูรณ์แล้วและแต่พระองค์ได้มอบสิ่งนั้นให้กับพวกท่านทั้งหลายแล้ว นั่นก็คือผู้นำ จากพระองค์ ที่พระองค์เป็นผู้ มอบมาให้กับพวกท่าน วะลามูอันนะฮูไลซะมินอิลมิลลาห์จงรู้ไว้เถิดท่านทั้งหลาย ว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่ความเป็นความรู้มาจากอัลลอฮ์ เลย นะ การที่จะให้ บ่าวของพระองค์ยึดถือคำสั่งของผู้อื่น หรือการที่จะให้บ่าวของพระองค์ยึดถือเอาผู้อื่นคนใดคนหนึ่งขึ้นมาจากบรรดามนุษย์ที่พระองค์เป็นผู้สร้าง เพื่อที่จะเอาศาสนาเอาความรู้จากศาสนาจากเขาคนนั้น ตามที่คนนั้น คิดเอา หรือว่า กล่าวออกมา ไม่ได้ให้เอาศาสนาจากบุคคลผู้หนึ่งผู้ใด เพราะเกียรติยศของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความสูงส่ง มากมายเกินกว่าที่จะให้ บรรดาผู้ศรัทธา รับเอาความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งในบรรดามวลมนุษย์ด้วยกันมาเป็นศาสนา ห้ามไม่ให้มีการ เอาบุคคลหนึ่งบุคคลใดขึ้นมาเปรียบเทียบ กับบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้คัดสรรมาให้พวกท่านแล้ว ก็อันซัลลอฮุลกุรอานแต่จริงแล้วอัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอานมา เมื่ออัลลอฮ์ประทานอัลกุรอานมาแล้วอัลลอฮ์ก็ได้ประทานคำอธิบายมาให้ด้วย และในคำอธิบายนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บันดาลให้มี อะห์ลีของมันคือหมายถึงเจ้าของหรือผู้ที่มาทำหน้าที่ ควบคุมคำอธิบายอัลกุรอานนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เกินกำลังความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่อพระองค์สร้างพวกมนุษย์ขึ้นมาแล้ว แล้วก็พระองค์จะสร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วมนุษย์ผู้ที่จะให้ความรู้ แก่บรรดามนุษย์ทั้งหลายด้วยความรู้ของพระองค์ ก็ใน ที่สุดของคุตบะห์นี้ ก็จะจบ ลงด้วย ข้อความ ในจดหมายของท่านอิหม่ามญะฟัรศอดิกอะลัยฮิสสลาม ในตอนหนึ่งดังที่ได้กล่าวไปแล้ว บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมุสลิมาติอัจมะอีน วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด
อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด อะลาอิมะวัลมะฮดียีนวะซัลลิมตัสลีมันกะซีรอ
บิสมิลลา الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا والأئمة من ولده حجج الله. أشهد أن عليا والأئمة من ولده حجج الله. أشهد أن المهدي والمهديين من ولده حجج الله. أشهد أن المهدي والمهديين من ولده حجج الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.